ตื่นมาแล้วน่าเป็นใคร เข้ามายังเข้ามาในบ้านได้ไงฉันกำลังฝึกอยู่นะ
นี่บ้านนั้น บ้านนั้นบ้านใครก็ไม่รู้
บ้านฉันเออช่างเถอะ นี่ นี่บ้านเจ้านายใช่ไหมสร้างให้เอามาชีวิตรอดเนี่ย
อืม ฉันก็ว่างั้นนะ
รู้จักเจ้านายฉันด้วยยังไง
ฉันรู้สิ
แล้วนายชื่อว่าอะไร
เรา เรา เราชื่อว่าอา
ชื่อว่าโซ
นายล่ะ สตีฟหรือเปล่า
ไม่ฉันชื่อว่าโซเจอร์
อ้าว วอดี้โซเจอร์
โซเจอร์ หรือหรือโซเจอร์เจ็ดสิบหกเรียกหรือเรียกง่ายๆเรียกง่ายๆว่าแจ็คมอริสัน เรียกง่ายๆว่าแจ็คแล้วกัน
แจ็ค เอิมแจ็คเรานี่รวยมากเลยนะ ดูดิ เงินตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่แต่หมู่บ้านนี้ไม่ได้เอาทองนะ หมู่บ้านนี้เขาเอามรเพชรมรกตต่างหาก
อืม อืม เราอัน เราเออเรา ตอนครั้งหน้านะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะไปขุดมาแล้วกด คนเดียว
มรกตฉันได้ยินจากเพื่อนว่ามันอยู่ลึกมากเลยนะ
โอ้โหมันมีมันอยู่ลึกมากเหรอ ลึกสุดๆไปเลยเหรอ
ใช่
แล้วทำยังไงดี
ไม่อะนอกจากขอพรเทพเจ้าให้เอามรกตมาให้
ได้ เดี๋ยวค่อยจะขอเอง แล้วข้างหน้าเราไปทำอะไรดี
ไม่รู้อ่าได้แล้วอาหารสุดพิเศษ
น่ากินน่ากินเลย เราเรา เราเพิ่งกินแล้วก็ว่าเรากินหมดแล้ว
งำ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 อิ่มจุง
มีอะไรไหมว่า
ไม่รู้รู้แต่
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมีคุกเกอร์นะ
เราต้องทำฟาร์ม มีเหล็กไม่น่าเหล็กเหล็กไม่มีเหล็กเหรอ
เราไม่มีอ่ะทำไงดี
ทำไงอ่ะจะเราต้องใช้เหล็กในการทำนะ ทำทำถังน้ำเอาใจเว่ไปปลูกพืช เอาไปทำไงดีอะ
ทำ ทำยังไงดี
คดถังน้ำมาถังน้ำ ต้องการเหล็กนะเนี่ย ถ้าไม่มีเหล็กก็ทำถังน้ำไม่ได้ดิ
ใช่ แล้วก็ว่างั้นเหมือนกัน
งั้นก็จะปลูกพืชได้ไง ไม่งั้นเราก็ทำขนมปังไม่ได้ดิ นี่ดูสิ หน่อย อืม เมื่อกี้เสียงอะไรอะ เสียงอะไรไม่รู้นะรู้แต่ นิ่งไปเลย เฮ้ย อืม มา ไม่มีเหล็กเลยแฮะ เฮ้ยฉันฉันได้ยินจากเจ้านายอีกครั้งนึงนี่นะ ว่า แป๊บขอขอติดต่อกับเจ้านายก่อน What's up What's up ฉันได้เจอกับคนคนหนึ่ง โอ้ย
แกก็ stop ดิ
เฮ้ยนายเป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ฉันรู้สึกปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเลย
ฉันอัน ฉันนอนหลับมั้งดูมันดูดูดีฉันก็หลับหายไปเลย
มันไม่ได้หลับนะ อีกอย่างรู้สึกเหมือนหัวหน้าบอกว่านี่คือเกาะอาถรรพ์ เหมือนกับจะมีคนหลุดเอาวิญวิญญาณหลุดออกจากร่าง งั้นแปลว่าวิญญาณเราจะออกจะหลุดออกจากร่างเลยก็ได้
อืม
อาจเป็นไปได้นะ โอเคมา ว่าแต่มีเหล็กไหม่น่าเหล็กเหล็กเหล็ก
ฉันว่าไม่มี
เหรอ ไม่มีแฮะ ทำยังไงล่ะ งั้นก็งั้นก็ควรทำสิ่งที่พอทำได้ก็แล้วกัน
อืม
อะไร โอเค ฉันว่าเราเราต้องไปหาใหม่แล้วล่ะ แต่เราจะหายังไงล่ะ
ฉัน